เห็นไรไรละ พอสูงเลยทุกคนเลย หรือจะยิงเถอะแบบนี้เนาะ ลงมาจ้ะ มาลุกลุกลุกอีนี่เลย เอากลับทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบาวัน ข้าป้าคือเก้าทุกคนเลย มื้อนี้มาคนเดียว ทีมงานบ่ได้มานำมื้อนี้นะ ก็สิออกไปหาก้านก่อน พาบักแดงไปหาเลาะก่อนมื้อนี้ หาใต้ตาก่อน เอาบานบ่มานกาที่ตามรับชมเป็นกำลังเจอเฮบาวันให้ทุกคน ลุ้นไปนำกัน กำลังเดินทางออกมาแต่ไห มา พักบ่อนเก้าทุกคนเลยมาอยู่ไหพักอยู่ไหนี่ มันสะดวกสบาย การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำ อย่าหึ้นพักอยู่อัน ด่านพุ่นพัด มันยะถือเคิงถือของขึ้นไปพร้อมทางรถก็บ่ฮอด ไม้หักทับ รถก็ขึ้นไปบ่ฮอดเดี๋ยวนี้นะ ไม้หักทับหลายบ่อนเติบ แดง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 ปะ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  จากละแน่แนวเลยได้บ่มีหมู่ไปนำซ้ำแดงกะ จังมาละเอาเฮ้อจักเพลอแล้วนี่ อ่า เออเอาเริ่มยาวๆอยู่ ฝนตกสิเบิ่งเอามื้อนี้ พอเริ่มอ้อมหน้าอ้อมหลังทุกคนนะพอเริ่มอ้อมมาเลยแต่ว่า พัด ยังเห็นดาวอยู่ได้บ่ได้มืดฝน ฟ้าพัดเริ่มทั้ง เตอทั้งเหนือทั้งหมด หูทางเลยฟ้าเริ่ม ทางเส้นนี้นี่ตั้งแต่ตกฤดูฝนมานี่ปิดตายเลย บ่มีรถมาเลย มันบ่มีรถเข้ามาก็เลยบ่มีผู้ตัดไม้หักทับทาง ปิดตายเลยนะ ผู้และเมื่อฝนผู้และเขาจังมาก้นมันเขาก็จังตัด มาหอดโหยนี่ได้กบนะ มุมอมามอยู่นี่ สามสามนิ้ว เอา เอามาพอได้เด้ เอาจัดไปหนึ่งแต้มทุกคนพอได้มือ บักแดก โอ้ยบักอันนี้ หนูวายทุกคนนะ ประทุนยิ่งเอา ใส่หนังสติ๊กยิ่งเอาตบ ตบลงมาคุบ วาย มัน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 แห่มัน ตัวแรกแห้งมัน ป่ะแดงป่ะเอาตัวไม้ป่ะหาอะไรเห็นปูป่ะ กระปอกไก่ป่ากับบ่เห็น จะมาไปนอนในเลิกไก่ป่าเดี๋ยวนี้บ่สู้เห็นมันไปขาการ เอาไปจอบเบิ่งกบให้ กบให้ใหญ่อยู่เนื้อนี่ จอบเบิ่งเธอเห็นเฮา มาให้กำลังสุกมามื้อนั้นนะ แดงจะล้านอยู่ มาให้มาให้เนื้อใหญ่เลย จุ๊บ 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 สอด หมูป่า มาอะไรหมู เอาไปได้หก เด้เฮาก็บ่ได้ทุกคนเลย หมามันบ่เฮ็ดนำหมาตัวเดียว เฮาก็ได้ มันย้าน ไหลกลุกกลุกอยู่ที่นี่แหละ ไหลออกไปนี่ ไหลออกไปนี่ เห็นห้อย หมูป่าป่าวะ หมูหรือเม่น คันเม่นมันก็ได้ยินแล้วว่าเสียงอันนั้นมัน เสียงมันดิ้นเสียงหางมัน ยินเสียงแรงกรูหลูลูไป น่าจะเป็นหมู อย่าละ ไก่ป่าก็บิน โอ้มาแล้ว เริ่มแดง ฮะ เห็นเหรอ โอ้ ขลู่ขลู่เลือไปน่าจะเป็นหมูทุกคนเลย มันบอกนะมันบอกกล้าไล่หมาตัวเดียวนะ มาแล้ว หรือว่าฟ้านบ่เนาะ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งห้อยมันคัก เจ้าฟ้านเอานอนอยู่ทางก็บ่จัก เลยมาไป มาไปก่อน เจ้าฟ้านทุกคนเลย ได้ยิน ได้ยินเสียงแต่จังหวะมันอ้อโต หลังจากนั้นแล้วก็มิดสมอยเลย ยันฟ้านเบิ่งเนี้ย มันเอานอนเย็นอยู่ที่ทางนั้น เพราะมันมีห้อยฟ้านในแถวนี้นะ เคยหอดกงมาให้หมาเห่าเมื่อกี้เนาะ เห็นลงมาแล้วก็ไปจักเลย หมาเห่างงงง ทุกคน เห็นอมทุกคน กินมาให้อยู่ถึงสูงเลย เห็นแสงตามามับหน่อยหนึ่ง อันนั้นอีปลายไม้พวก อันนั้นพวก โอ้ย สูงลิโล เห็นแต่แสงตา เห็นเลยวะ หาบนยังก็ได้ สูงลิโลโคตรปลายปลายไม่ให้ ปลายมาให้พวก ยังทางนี้บ่เห็น โอ้ยโต เป็นอุ้มติดต่อเลยทุกคนเลย อุ้มติดต่อนอนเนื่องเลย ไปจ้ะ ย้ายบอลละ โอ้ย หาบนยังก็ทุกคนนะ ยังถึงเลยวะ แล้วย้ายบอลแล้วเห็นเชียวทุกคนเลย จะไปทางแล้วล่ะ ย้ายบอลเลย มันสูงปะโถ ไปเออนะปุ๊บ เห็นไรไรละ พอสูงเลยทุกคนเลย หรือจะยิงเถอะแบบนี้เนาะ โอ้ สูงดีล่อ ผู้เนาะเสียงแสงโคมเนาะ เลือนลานเลือนลานย้ายบอลนี่ละ ย้ายบอลละ ไปใช่ละ หรือจะยิงถือทุกคน เฮ้ยเลยวะ ย้ายละไปละ เนาะอยู่ปูทุกคน มันอุ้มติดต่อโน่นเนื่องใช่พี่กันนะติดเลยปลายไม้ปลายนี้นะต่อไปผู้ ต่อไปผู้ โอ้ยเห็นได้เลยวะ ยิงบ้างบ่ จำเป็นเลยทุกคนเลยสูงก็สูงเลยยิงบ้างเลย เนาะผู้เดี๋ยววันยิงมันก่อนทุกคน แสงตาห้างก็ย่างทุกคนยิงบุถือทุกคนยิงบาทหนึ่งละ ยังอยู่บนเก่าอยู่เนาะ เดี๋ยวลองมาอีกก่อน ยิงลองมาอีกก่อน โอ้ย สูงก็สูง ย้ายบอลละอ้อยหน้าไปละ อ้อยหน้าไปละ อะไรย้ายไปใช่ปะ อ้อยไปเลยทุกคนเลย ไปทางไหนวะ อ้อยจะยิงไปอ้อยหน้าพี่ โอ้ มาอยู่บนนี้ มาอยู่บนเห็นตั้งวิทนี่ ไม่ใช่ บนนี้มันเห็นบ่คักอยู่นี่นะ เห็นน้อยเดียวนะมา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  ป้องมือตองนะ อะไร มันยังแต่เพียงเต็กแล้ว แล้วซาดทุกคน จะไปเชื่อแล้วละเมอยังหาล่ะ อ้อยเข้าไปหันละสมอยเลย เห็นอีบาดเดียวนี่สมอย แล้วไปทั้งเลยวะ แล้วซาด บ่เห็นเลย แล้วไปเชียววะ โอ้ย หายิงบ่ทันเด้ กำลังยิงบอกอ้อยหน้าเฮาสิ ไปทางเลิก แล้ว ลงแล้วบ่วะ เบิ่งงาตะงาเตยไปทั่วทีบหมด ทั้งเลิกก็มีแต่ต้อทั้งเลิกก็ดิ มีแต่ทางลง บ่เห็น แล้วซาดยิงทุนเชื่อเบิ่งก่อน บ่เห็นเลยทุกคนเลย กักอยู่เทิงนี่บ่ โอ้ย หายเด้ เดี๋ยวยิงทุนซะก่อน ไปทั้งเลย ลงแล้วจ้ะ สว่างบ่เห็นทุกคน ยิ่งทุนขึ้นกับสมอย โอ้ย หายเด้ รีก็ยังบ่ซอดหกแล้วก็ อ่ามันยัง จุ๊บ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  จุ๊บ เหลือซาดบ่เห็นทุกคนนะ โอ้ยหายเลย โอ้ย ไปทั้งเริ่มเห็นทางไปแล้ว หายิงบ่ทันเด้ ยิงละบาทหนึ่งละบาทยิงบาทตังบินบ่ถือยิงบาทที่สองแล้วอ้ายน้าเข้าไปเลยสมราม เข้าไปเน้อหั่น บ่เห็น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ วู้ วู้ หมดความสามารถทุกคนนะ บ่เห็น จังมันลงจังมันไปทั้งเลิก มันอุ้มพลึกพะโลเพิ่นย่องขึ้นกระบ่ซอด มันมาไต่ไปเรื่อยๆเบิ่งนี่นะ ไต่ตามอุ้มหรือมันเฮามางาเฮาโกนเฮาเกณฑ์ไปกับบ่จักมันบ่เห็นเลยนอนแปะ งามาให้อยู่กับบ่จัก มันบ่เบิ่งโคมแล้วแม่นแล้วน้ำสูงลีลอ ไปทั้งเลยเลยโอ้เสียดายเลย มันกินมาให้มาให้ยัง แดงสลานอยู่ ยังขู่อยู่มาให้ มันกินมาให้หน่วยใหญ่มาให้หน่วยเฉพาะมือบ่มือแหละ ยังเหลืองสลานแดงสลานอยู่มาให้เชียว ยอมอย่างเดียวแล้วแบบนี้เชียว หมดลายแล้ว โอ้ยยอมยอมเลาะมือทุกคนเลย หมดลายเสียดายเด้ พอเห็นตัวเดียวนี่ก็บ่ได้สิซ้ำ เอา มาฮอดเถงแล้วทุกคนเลย โอ้ลุบแห้งเลยทุกคนมื้อนี้นะ ได้หนูหวายตัวเดียวนึงกับกบตัวหนึ่ง แนวได้ฮะมื้อนี้นะ เสียดายเห็นนะโอ้ ยิ่งกะ ห้าสิบห้าสิบทุกคนเลยยิ่งกะดิ มันอยู่สูงมันบ่ได้กะว่ามันสิถือนะ อย่ายิงแน่บ่อย่ายิงแน่ ยิงบาดตั้งบิดเนี่ยก็บ่ถือซ้ำ คิดว่ามันละไปตั้งแต่ตอนยิงตั้งบิดยิงแล้วก็บ่เห็นแสงตาเลยจนเท้าเสื้อไปเลยแล้ว ยัด กระสุนยัดเพื่อเข้าไปแล้วจึง ยังขึ้นไปประเทศอีอยู่บ่อนเก่า แล้วยิงอีบาที่ช่องแล้ว อันมับบาดหนึ่ง มับบาดหนึ่งแล้วเห็นแต่หางมันบัดนี้เนี่ยยิงไป จะกะว่า แน่ประมาณกระโตมันพัด จะมันอันนะ จะมันบ่ทื่อ มันบ่เห็นแสงตามันเห็นแต่หางมันเลยเยอะกะประมาณว่าเออหางมันไปเชิงนั้นเนาะแล้วยิงยิงลัดเอาแล้วนะ คิดว่ายิงยิงลัดเจอกระโตมันนะ ปัญญามันบ่ทื่อ แล้ว มับอีบัดนี้น่ะแล้วเลย เสียดาย พอก็พออยู่กกสูงเลียรอ ทางไปก็บ่ได้อึดแต่ทางมันไปนะทางเลิกก็มีแต่อุ้มต่องางาไม้ งามาให้นั่นนะตะเติ้งออกไปแล้วมีกงไม้มีต่ออุ้มต่อเลยจนหมดคู่ทางสิดีดอก จากลายเยื่องหาเมยแต่เยื่อง <sighs> เมย คลิปนี้ก็บ่มีเพลอหลายทุกคนนะขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบเดี๋ยวอีก คลิปต่อไปวันก็สิได้หาพักผ่อนก่อน ไปหาการก็ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนี่แหละทุกคนนะบ่ได้ไปนะยามอื่นจะไปหาลัดเสาบางทีคันตื่นทันได้ตื่นบ่ทันแล้วก็ ยามบ่ได้ไป โอเคทุกคนรับฝันดีหมดสุขทุกคน